ข้อ Pet Tamed Wolves or Boars in different matches โอ้ใช่ออกเสียงผิดขออภัยนะคะ แนะนำให้เปิดแสดงรอยเท้าหรือว่าสัญลักษณ์บนหน้าจอนะคะ ไปที่ Setting Audio แล้วก็ Visualize Sound Effects ตรงนี้เปิดเป็น On ค่ะ เพราะว่าเราจะให้มันแสดงสัญลักษณ์ของรอยเท้ากล่อง และที่สำคัญก็คือพวกสัตว์ป่าบนหน้าจอ ข้อดีก็คือว่าเราจะได้หาพวกสัตว์ได้ง่ายเวลามีมันอยู่ใกล้ๆนะคะ บางทีเราได้ยินเสียงแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ทิศไหน ถ้าเกิดว่าเปิดอันนี้ก็จะหาได้ง่ายหน่อยค่ะ Pet Tame จุดๆๆนะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องไปจับสัตว์แล้วก็ไปทำการเล่นกับน้องนะคะ ก็คือการลูบหัวนั่นเอง มันจะมีคำสั่งให้ลูบหัวด้วยนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้แค่เอาไว้ขี่แล้วก็วิ่งเฉยๆนะคะ เราจะต้องไปทำกับ หมูป่าหรือว่าหมาป่าก็ได้ค่ะ จำนวนทั้งหมด2ตานะ 2ตา ก่อนอื่นก็ต้องไปจับสัตว์ก่อนนะคะ ทรายนี่เวลาจับสัตว์เนี่ย ทรายเลือกลงบริเวณที่2โซนนะคะ เพราะว่ามันใช้ได้แค่หมูป่ากับหมาป่า ถ้าแรปเตอร์มันจะหาง่ายในโซนป่าเนาะ ทรายเลยไปลงโซนเขียวๆธรรมดานะคะ แล้วก็โซนน้ำแข็ง อย่างโซนเขียวๆเนี่ยก็หาอยู่นาน คือพวกหมูป่าหมาป่าจะหาง่ายถ้าเราไม่มี quest นะคะ พอมี quest ปุ๊บไปหายากเลย แต่ตอนนี้ดูค่ะ เจอหมาป่าคลานอยู่ตรงนี้เราต้องเข้าไปขี่หลังมันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ กระโดดขี่หลังเลยแต่ ฮึบ เอ๊ะ ไม่ได้ หมาป่ามันบักค่ะ ซวยมากๆ คือพยายามจะ หาสัตว์มาทั้งตาจนเหลือแบบคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ประมาณเกือบครึ่งนึงเนี่ย แต่ว่า หมามันบักนะคะ แล้วก็ ต้องทำยังไงถ้าเจอหมาบักก็คือว่าคุณจะต้องไปหาตัวอื่นเลยค่ะ บักแล้ว บักเลยทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วตานี้ตายด้วย ซวยเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตาใหม่กันนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอสัตว์แล้วขึ้นไปขี่แล้ว การเพจทำได้ยังไงดูทางด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมีคำสั่งเพจของทรายเนี่ย default game มันเป็นตัว B บนคีย์บอร์ด ถ้าใครเล่นแพลตฟอร์มอื่นหรือว่า เป็นการตั้งค่าอื่นๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ให้ดูทางด้านซ้ายเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าตอนที่เจอสัตว์แล้วเพจทำยังไงนะคะ ให้ดูฉากฮาๆอีกนิดนึงนะคะ เจอหมูป่าแล้วกำลังจะเข้าไปทำ quest แต่ว่าน้ำแข็งมันลื่น กำลังคือแบบจะขี่น้องแล้ว แต่ว่าโดนรุมยิงตายก่อนนะคะ มาเจอกลางสนามรบพอดี ซวยมากๆ อันนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆแบบว่าเจอกันง่ายๆหน่อยนะ เดี๋ยวคราวนี้ไม่แกล้งละ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตอนที่จับสัตว์ได้แล้วมันเพชรเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ทรายเจอหมูป่าแล้วนะคะ โชคดีมากมาเจอตรงแบบขอบขอบวงเลยก็ขึ้นขี่หมูก่อนค่ะ ทีนี้ขึ้นขี่แล้วเนี่ยก็หลบวงแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เพื่อนๆดูทางด้านซ้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจอดสัตว์ไว้นะคะ มันจะขึ้นว่าเพชรค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการที่เราจะปาของกินไปให้นะคะ การปาของกินไม่ใช่การเพชรนะคะ บอกไว้ก่อน ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ โอเค กดขึ้น สามารถกด E หรือว่ากระโดดขึ้นหลังก็ได้ค่ะ ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขี่สัตว์อยู่และหยุดนิ่งๆ คำว่าเพชรเนี่ยทางด้านซ้ายมันจะขึ้นมาค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นตัวให้เรากดอะค่ะ ของทรายมันเป็นตัว B นะคะ ตัว B ของคนอื่นเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ให้ดูที่หน้าจอของตัวเองเป็นหลัก บางทีการตั้งค่าของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่อันนี้ทรายไม่เคยตั้งมาก่อนนะคะ มันก็อาจจะเป็น default เหมือนกันก็คือตัว B นั่นเอง เวลาที่กดแล้วนะคะ มือเราจะไปลูบหัวน้องแค่นี้เองค่ะ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้เองนะคะจริงๆ แต่ว่าการกดเพชรหลายๆครั้งเนี่ยไม่ได้ทำให้ quest เสร็จเร็วขึ้น มันต้องเป็นคนละตากัน ถ้าสมมุติกด 3 ครั้งในตาเดียวกันนะคะ จะได้ XP เพิ่ม 500 แน่ 3 Wildlife Pet in a Match นะคะ ก็คือการลูบหัวสัตว์ทั้งหมด 3 ครั้ง โอ้โห ถือว่าดีนะ เพราะว่าแค่กด B เฉยๆ <coughs> แค่กด B เฉยๆเองเราก็ได้มา 500 XP แล้วค่ะ